สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเขียนแบบด้วยโปรแกรม Freecad วันนี้เราใช้เครื่องมือในการสร้างแบบ Technical drawing นะครับ อันแรกเลยเราก็สร้างชิ้นงานก่อนนะครับ โดยวันนี้ชิ้นงานที่เราจะสร้าง จะเป็นแบบในรูปนะครับ เริ่มต้นให้เราเลือกที่ Part Design นะครับเลือก Create New นะครับ Create Body Create Sketch มุมมองในการเลือกครั้งนี้นะ เราจะเลือกในการเขียนเริ่มจาก XZ Plane นะครับ เลือกเป็นสี่เหลี่ยมที่เริ่มจากจุดศูนย์กลางนะครับ จาก Center แล้วก็จุดที่จะใช้งานก็จะเริ่มจากจุด Origin จากนั้นก็กำหนดขนาดนะตามแบบเลย สูง 60 กว้างอยู่ที่ 55 จากนั้นก็ทำการนะครับแพทหนึ่งชิ้นงานขึ้นมาก็ให้ปิดภาพสเก็ตไป แล้วเลือกเครื่องมือในการแพท การแพทนะครับ ตรงนี้เราจะดึงขึ้นมาที่ 20 มิลลิเมตร จากนั้นก็จะสร้างวงกลมนะครับ ในการเจาะวงกลม ก็เลือกตรงพื้นผิวที่ต้องการวาดสเก็ตนะจากนั้นก็เลือก Create Sketch วาดวงกลมนะครับ วงกลมตัวนี้ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ 30 ถ้าดูจากแบบจุดศูนย์กลางของวงกลมจะห่างจากฐานอยู่ที่ 40 ในแบบตัวนี้ตรงฐานนะครับ เรายังไม่มีจุดอ้างอิงอะไร เราก็ใช้เครื่องมือ External Geometry ในการสร้างเส้นอ้างอิงตรงข้างล่างนี้ขึ้นมานะครับส่วนสูง จากจุดศูนย์กลางจนถึงฐานข้างล่าง 40 แล้วห่างจากเส้นขอบด้านข้างอยู่ 25 เหมือนเดิมนะครับ สร้าง External Geometry ขึ้นมา ห่างจากจุดศูนย์กลางมาที่จุดด้านข้าง เท่ากับ 25 นะครับ ก็เป็น fully constrained แล้ว ก็ปิดสเก็ต แล้วก็ทำการ pocket เจาะเป็นแบบ through all ทะลุไปทั้งหมดเลย จากนั้นก็จะสร้างนะครับตรงฐานด้านล่าง ก็คลิกที่พื้นผิวที่เราต้องการสร้างฐานเพิ่มขึ้นมานะครับด้านหน้า จากนั้นก็ ทำการสร้างสเก็ต ในการจะสเก็ตออกมาตอนนี้เรายัง ไม่มีจุดในการอ้างอิงอะไรได้นะครับ ก็ใช้ external geometry ขึ้นมา เราจะวาดขอบนะครับ กำหนดนะครับอยู่ทั้งหมด 3 ขอบ แล้ววาดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ rectangle ส่วนสูงนะครับของสี่เหลี่ยมด้านที่เราจะวาดขึ้นมาเท่ากับ 10 ที่เราสร้างเส้นที่ external geometry ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้การวาดสี่เหลี่ยมเราง่ายขึ้นนะครับ ก็ลากจากจุดนะครับที่สัมผัสจากจุดเริ่มต้นในสัมผัสกับ เส้นขอบนะครับ มันก็จะทำให้เราไม่ต้องมากังวลว่า ตัวสเก็ตที่เราวาดเนี่ยจะพอดีกับตัวสี่เหลี่ยม ฐานนี้หรือเปล่า นะครับ ฐานด้านหลังเนี่ย ก็จะทำให้ วาดได้ง่ายขึ้น ก็ปิดสเก็ตนะครับ แล้วทำการดึง แพดขึ้นมานะครับ เท่ากับ 30 มาเท่ากับ 30 นั้นนะครับก็จะสร้าง ด้านข้างก่อน ด้านข้างนะครับ ก็ เลือก พื้นผิวที่เราต้องการวาด แล้วก็เลือก Create Sketch จากนั้นก็ เลือก External Geometry นะครับ เหมือนเดิม ในตัว สี่เหลี่ยมตรงนี้ที่เราจะวาด ขึ้นมาเนี่ย มันยังไม่มีตัวอ้างอิงนะครับ ก็ใช้ External Geometry สร้างนะครับ เส้นขึ้นมา สร้างเป็นเส้นอ้างอิงขึ้นมานะครับ แล้วก็วาดเป็นสี่เหลี่ยม ตรงนี้นะครับเราเห็นว่า เราจะแน่ใจได้ยังไงว่ามันสัมผัสกัน วิธีแรกก็ดูนะครับดูเครื่องหมาย constraint นะครับมันเป็นสัมผัสแบบ Object แล้วนะครับตอนนี้ยังไม่สัมผัสถ้าเราลาก สังเกตตรง cursor นะครับมันจะมีสัญลักษณ์ในตรง constraint เป็นลักษณะ constraint กับ Object อยู่ วิธีที่ 2 ก็คือ ก็เปิด View Section นะครับ ก็จะเห็นนะครับในส่วนที่เรา ไม่ได้เลือกพื้นผิวในตอนสเก็ตตอนที่เป็นแบบ3มิติ ก็จะไม่ถูกเลือกก็คือด้านล่างนี้ก็จะหายไปนะครับ มันก็จะเป็น section ที่เราเลือกทำงานตั้งแต่ต้นเราก็จะมองเห็นเส้นที่เรา วาดขึ้นมานะครับใช้ External Geometry อ้างอิงขึ้นมา วาดนะครับสี่เหลี่ยมอันนี้แบบใช้วิธีที่2นะครับ ก็จะเห็นนะว่ามีเส้นเราสัมผัสเนี่ย มันก็จะมองได้ง่ายว่ามันสัมผัสจริง กว้างนะครับกำหนดความกว้างนี้เท่ากับ10ปิดสเก็ตนะครับ แล้วก็ทำการแพดขึ้นมา เท่ากับ30คราวนี้นะครับเราก็จะทำการ ตัดออกไปนะครับ ก็เลือก นะครับพื้นผิวที่เราต้องการสร้างสเก็ต create sketch ถ้าดูมุมตรงนี้นะครับอาจจะดูยากเพราะว่า มันเป็นการเลือกนะครับตรงในลักษณะที่เราทำงานนะครับมันดูยากเราก็หมุน จากนั้นก็สร้าง external geometry ขึ้นมา แล้วก็เลือก เป็น polyline นะครับ create polyline และสร้างเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมา ปิดสเก็ตนะครับ จากนั้นก็ทำการ pocket เป็นแบบ to all คราวนี้จะมาวาดนะครับวงกลมนะครับด้านล่าง ก็เลือกพื้นผิวที่เราทำการสร้าง เลือก Create Sketch เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันดูแล้วมันดูไม่ ค่อนข้างลำบากเราก็สามารถหมุนนะครับ ปรับมุมมองได้ จากนั้นสร้างวงกลมขึ้นมา2อัน โดยวงกลมทั้งสองมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 10 นะครับ เลือก Object เลือกวงกลมทั้งสองให้เป็นสีเขียว แล้วก็เลือก Diameter นะครับ เท่ากับ 10 สังเกตว่าวงกลมทั้งสองอันนะครับ ที่วาดมาเนี่ยมันจะต้องอยู่แนวเดียวกันนะครับ ก็เลือก จุดศูนย์กลางของวงกลมทั้งสองนะครับ ให้ constraint ใน ลักษณะเป็น horizontal นะครับ แนวเดียวกัน ตอนนี้นะครับมันก็จะขยับไปเท่ากันละ คราวนี้มากำหนดดูมันมีระยะอะไรบ้างที่เราจะต้องกำหนด ห่างนะครับ วงกลมสองอันนี้ห่างกันเท่ากับ 20 เลือกนะครับจุดศูนย์กลางทั้งสอง เลือก distance นะครับเท่ากับ 20 วงกลมด้านในนะครับ ซ้ายมือห่างจากขอบ 10 ตรงนี้นะครับเราไม่มี ตัวเส้นในการอ้างอิงก็ใช้ external geometry ขึ้นมานะครับ แล้วกำหนด นะครับจุดศูนย์กลางกับ จุดของขอบนะครับ ห่างกันเท่ากับ 10 วงกลมนะครับห่างทั้งสองเนี่ยห่างจากขอบด้านบนนี้เท่ากับ 15 นะ ก็ external geometry เหมือนเดิม เลือกนะครับจุดศูนย์กลางกับจุดของ ขอบด้านบน ห่างกันเท่ากับ 15 จากนั้นก็ปิดสเก็ตนะครับ เลือก Pocket เจาะเป็นแบบ to all นะครับ ทะลุถึงกันหมด ก็ปิดนะครับ จากนั้นก็ทำการลบมุมนะครับทั้งสอง ให้เลือกนะครับ fillet ก่อนจะเลือก fillet ก็เลือกมุมก่อนนะครับ มุมที่เราต้องการทำ fillet ก็เลือกนะครับมุมนี้ก่อนเลือก fillet ตามแบบ มีรัศมีอยู่เท่ากับ 10 นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม add นะครับของ fillet แล้วก็เลือกมุมอีกด้านหนึ่ง ที่เราต้องการเพราะว่า ตรงด้านล่างนี้ก็รัศมีเท่ากันก็คือ 10 นะครับ เราก็จะ คลิกที่ขอบ มุมที่เราต้องการลบ จากนั้นกดปุ่มโอเค ตอนนี้เราก็ได้ แบบนะครับ ชิ้นงานที่ ตรงตามแบบที่เราต้องการแล้ว ก็สามารถเซฟนะครับเซฟชิ้นงานได้เลย ในการสร้าง Technical drawing หรือ แบบ drawing ในลักษณะของ 2 มิตินะครับ ก็ให้เลือก ต้องมีแบบอันดับแรกเลยเราต้องมีชิ้นงานที่เราสร้างขึ้นมาก่อน จะสร้างมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะครับแล้วก็ Open จากนั้นก็ เลือก Technician Tech Draw นะครับ Technician Drawing อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ในการเลือก Technician Drawing นะครับก็จะได้เมนูนะครับเพิ่มขึ้นมา ก็ให้เลือกนะครับ มาดูที่โมเดลนี้ก่อนยังว่างอยู่นะครับยังไม่มีเดี๋ยวจะมีเพจขึ้นมา คือ เราจะต้องทำการ ใส่เพจนะครับ ที่เราต้องการใช้ ในที่นี้เราจะเลือกจาก template ที่มีอยู่ใน Freecad นะครับ จากนั้นก็เลือกนะครับเนื่องจากเครื่องปริ้นของเราส่วนมากก็จะเป็น A4 นะครับเราก็จะเลือก ดูที่เป็น A4 นะครับ มี A4 แบบไหนบ้างมีแบบ Drawing แล้วก็ตามมาตรฐานต่างๆนะครับใครเอาแนวตั้งก็เลือกเป็น Portrait นะครับตอนนี้จะเลือกเป็น Landscape Blank ให้ดูก่อน Open นี่คือ กระดาษเปล่าๆนะครับที่เราเลือกขึ้นมา เดี๋ยวจะเลือกอีกแบบหนึ่งให้ดู ตรงนี้เลือกเป็นแบบ Landscape ISO 7002 TD นะครับ ข้างล่างก็จะมี Title Box ให้เราใส่ข้อมูลต่างๆได้ ก็เลือกได้ตามที่ต้องการเลย ในที่นี้จะเลือกเป็นแบบว่างเปล่าก่อนนะครับ เป็นแบบ blank จากนั้นนะครับตรง โมเดลเนี่ยให้เราเลือกในส่วนของ body นะครับ สังเกตว่า body ที่เราเลือกนะครับต้องเลือกก่อนที่เราจะเอา ภาพเข้าไปใส่ในการเลือกเนี่ย ถ้าเราไม่เลือกมันจะไม่เป็นสีฟ้าสีเขียวนะครับ ถ้าเราเลือกทั้ง body เห็นไหมครับจะเป็นสีเขียวนี่แสดงว่าเราเลือกทั้งหมดแล้ว จากนั้นก็ ไปที่ insert view นะครับ เป็นการเอาภาพของโมเดลนะครับจาก3มิติในวิวที่เรากำลังดูอยู่เนี่ย แทรกเข้าไป นะครับตอนนี้นะครับเป็นวิวที่เราดูในแบบ isometric คราวนี้ลองมาดูนะครับจะเปลี่ยนมุมมอง แล้วก็เลือก body แล้วก็เลือก insert view เห็นไหมครับ เราก็จะได้เป็นการ insert view ตามมุมมองต่างๆจากมุมมองในส่วนของ 3D นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่เลือกนะครับถ้าเกิดไม่ได้เลือกเนี่ยมันจะ insert ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีการเลือก ก็ต้องเลือกนะครับทั้งหมดก่อนแล้วก็ insert เข้าไป เห็นไหมครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา insert นะครับ view ในลักษณะ ของภาพที่เป็น Technical drawing ใน ภาพ drawing 2 มิติ ก็เลือกมุมมองเป็นแบบ เหมือนที่เราจะเริ่มต้นนะครับก็ให้เลือกเป็นมุมมองของ Front View เลือกเป็น Front View จากนั้นไปที่เมนู Text Draw แล้วก็เลือก Insert Projection Group ตอนนี้นะครับก็เลือกเรายังไม่ได้เลือกนะครับเลือก Body เลือกโมเดลทั้งหมด เลือกทั้งหมดก่อน <coughs> จากนั้นก็ Insert Projection Group ลองมาดูในเพจนะครับ เราก็จะเห็นว่า จะเป็นการ วางนะครับ วางแบบ ในมุมต่างๆนะครับ ตอนนี้เราจะเลือกเป็น front นะครับ front view เห็นไหมครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้เขียนว่า front เราก็จะเอา front นะครับ ก็คือภาพ front view เนี้ยเราจะอยู่มองมุมมองไหน มุมมองนี้เรามุมมองของ front view นะครับ จากนั้นใน secondary projection เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการมุมอะไร นะก็เลือกได้เลย ใครจะเลือกด้านซ้ายนะครับ ก็เลือกได้ มีมุม <coughs> ด้านล่างด้วย เลือกนะครับ เลือกมุมมองของ projection group ได้แล้ว 3 มุมมองนะครับ ก็กดปุ่มโอเคเลย ตรงด้านล่างก็จะมี label บอกนะครับว่าเป็นมุมต่างๆ ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อย่างตรง right เราจะเปลี่ยนนะครับ เราก็คลิกนะครับ คลิกเลือกจากนั้นก็มาที่ Label นะครับ ก็เปลี่ยน สามารถเปลี่ยนได้ ในที่นี้เปลี่ยนเป็น Side View ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น 3D View ก็ได้ ให้เป็น Front View Top มันควรจะอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะเลื่อนตำแหน่งได้ ส่วนไอ้จุดต่างๆนะครับ ที่มันอยู่ในภาพเนี่ย เวลาเราปริ้นออกไป มันก็ไม่มีอยู่ละ มันเป็นการ เป็นจุดที่เราจะวางเส้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวาดเส้นบอกขนาด เดี๋ยวลองดูนะครับใน Print Preview นะครับ Print Preview เวลาปริ้นออกไปมันก็จะไม่มีจุดต่างๆ อันนี้เราจะบอกนะครับใส่เส้นบอกขนาด ก็เลือกนะครับ มุมมองที่เราจะต้องการใส่เส้น บอกขนาดบอกให้ครบนะครับ ความกว้างนะครับตรงนี้ 55 เส้นนะครับเส้นบอกขนาดจะเริ่มนะครับจากจุด top view เนาะเราจุด ขวามือสุดมาที่ซ้ายมือสุด เวลาเราเลือกใน Technical drawing มันจะไม่เหมือนในตอนเราสร้างแบบเป็น3มิตินะครับ คลิกแล้วมันจะเป็นการคลิกครั้งเดียวให้กดปุ่ม Ctrl บนคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับแล้วก็คลิกอีกจุดหนึ่ง ก็จะเป็นสีเขียว2จุดแล้วจากนั้นก็ ใส่เส้นนะครับบอกขนาด อันนี้จะบอกเป็น horizontal นะครับเท่ากับ55ตรงนี้นะครับเส้นถ้าเราเลือกเป็นไม่ได้เป็นจุดเราเลือกเป็นเส้นก็ได้ เส้นนี้นะครับจะบอกขนาด ของเส้น ก็สามารถเลือกนะครับขนาดได้เลย ใส่ให้ครบ ถ้าเลือกเป็นเส้นนะครับก็คลิกครั้งเดียวได้นะครับ แล้วเลือกหลายๆเส้นก็สามารถเลือกเป็น ใช้ปุ่ม Ctrl ค้างไว้ก็ได้นะครับ ในตรงของวงกลมนะครับถ้าเราอยากจะใส่ตัวสัญลักษณ์ที่เป็น เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับให้คลิกตัว วงกลมก่อน ก็เลือกนะครับ add circle center line นะครับใส่ center line เข้าไป ส่วนของรัศมีนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ จากจุดนะครับจาก จุด เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับของวงกลมข้างในจนถึงขอบนี้เท่ากับ10นะครับกด Ctrl ค้างไว้ เส้นนี้กับ เส้นนี้ห่างกัน 20 ใช่ไหมครับ รัศมีตรงนี้ 10 เส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม ความสูง ความสูงของวงกลมนะครับ จนถึง ฐานด้านล่าง 40 ห่างจากขอบนี้ 25 ตรงนี้ ถึงตรงนี้ ห่าง 30 ลองดูนะครับว่าครบหรือยัง ยังไม่ครบนะครับตรงนี้ สูงไปแล้วนะครับเส้นวง ตรงนี้หนา 20 บอกมาแล้วตรงนี้ 10 ลองดูนะครับว่าถ้าเกิดไม่ครบตรงไหนเราก็สามารถเพิ่ม เส้นบอกขนาดไปนะครับให้มันครบ คราวนี้ ในการที่จะบอกว่าชิ้นงานนี้เป็นอะไรนะครับถ้าเกิดเราไม่เลือกได้เลือกเป็นเทมเพลตเราเลือกเป็นแบบ แบงค์ เราสามารถใส่นะครับ annotation ตรงนี้นะครับ เราก็จะบอกไปนะครับบอกเรื่องของแบบ ชื่อคนเขียนนะครับหรือว่า dimension รายละเอียดต่างๆของแบบก็สามารถ ใส่ลงไปใน annotation นี้ได้ สามารถเลือกนะครับฟอนต์ นะครับเลือกฟอนต์ ตามที่ต้องการได้ เลือกขนาดตัวอักษร การวางตำแหน่งนะครับ สามารถวางได้ โอเคนะครับ จากนั้นก็สามารถเซฟในส่วนของ drawing ได้เลย จากนั้นนะครับมาดูใน Technician Drawing เนี่ยมันสามารถ Export ตัว Drawing ตรงนี้ออกเป็น รูปเป็น SVG ก็ได้หรือ DXF นะครับ เราจะ Export เป็น PDF ก็สามารถทำได้ ถ้าดูใน Print Preview นะครับ ก็จะ เห็นแบบที่เราจะทำการพิมพ์ออกทางเครื่องพิมพ์ สำหรับในการ เขียนแบบนะครับในวันนี้ที่สอนเรื่องของการใช้ Technician Drawing ก็มีเพียงเท่านี้ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ